สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามชมช่อง Trin Mixer นะครับวันนี้ ผมมีโช้คเก่าหนึ่งคู่นะครับเป็นของ โนวานะครับทีนี้ ผมมีโปรเจกต์ที่จะทำรถวิบากนะครับก็เลยว่าอยากจะลอง มา modify โช้คตัวนี้ดูว่าจะ สามารถที่จะ modify ใส่เจ้า เอ็กซ์ วัน นี่ได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ตอนนี้โช้คมันรั่วอยู่นะครับแล้วก็จะถอดโช้คออกมาดู ว่าสามารถที่จะ ทำไงได้บ้างที่จะมาใส่กับ เอ็กซ์ วัน เพื่อที่จะให้ เอ็กซ์ วัน ตัวเนี้ย สูงขึ้นนะครับตอนนี้เป็นโช้คเดิม เอ็กซ์ วัน นะครับแกนธรรมดาใส่แค่ยางวิบากนะครับแต่มันไม่เพียงพอว่าท้องมันนะครับท้องมันห่างพื้นแค่นี้ครับผมอยากให้ท้องห่างพื้นเนี่ยครับจากท่อถึงพื้นเนี่ยครับสัก ฟุตครึ่งนะครับฟุตครึ่งคือประมาณสี่สิบเซนนะครับวัดจากนี่นะครับ จริงๆแล้วอยากจะเสริมไปสักอีกสี่นิ้วหรือห้านิ้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่โช้คของโนวาไปเลยมันก็ใส่ได้นะเพราะว่าแกนมันอ่ายี่สิบหกมิลเหมือนกันแต่พอใส่ไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม มันเก้งก้างอะครับมันมันมันไม่สวยอะ ไอ้นี่ต่อมาประมาณหนึ่งสอง โอ้เกือบสิบนิ้วเลยครับเนี่ย จาก จุดนี้นะครับ แบบเนี้ยใส่ไปเลยมันก็ใส่ได้นะแต่โอ้โหทรงอุบาททุเรศนะครับ ผมก็เลยว่าเอ ใส่ยังไงให้มันแบบอืมอยู่สักต่อไปสักสี่นิ้วนะครับสี่นิ้วประมาณนี้เออกำลังดีใช่ป่ะ มันก็เลยว่า ลองดูซิว่า ทำไงได้บ้างแต่สำหรับ แนวทางคิดง่ายๆก็คืออ่าไปซื้อปลอกต่อนะครับต่อสี่นิ้วลงไปแต่ทีเนี้ยมันไม่มีขาย จะตัดแล้วเชื่อมมันก็ง่ายเอ่อง่ายเกินไปแล้วทีนี้มันก็ดูไม่ดีนะเดี๋ยวผมลองดูว่า มีอะไรที่ทำแล้ว <coughs> ทำได้ดูดีกว่านั้นนะครับดูดีกว่าการเชื่อมนะถ้าเชื่อมเราก็ตัดแกนตัวนี้แล้วก็หาแกนโนวาเชื่อมต่อเลยมันก็ ง่ายเกินไปมันทำได้แต่เราต้องดูว่า เราทำอะไรได้มากกว่านั้นไหมนะครับ เพื่อนทีนี้เรา ลื้อมาแล้วนะครับเปิดฝาแล้วทีนี้เราจะเห็นแบบนี้นะฮะเพื่อนๆก็ดูควบคู่ไปเลยครับสำหรับการ รื้อเปลี่ยนซีลก็ประมาณนี้ครับเหมือนกัน หลังจากที่เราเปิดฝาบนแล้วนะครับก็เทน้ำมันทิ้งนะครับแล้วก็ใช้ ประแจหกเหลี่ยมนะครับประแจหกเหลี่ยม ขันที่ตูดตรงนี้นะครับมีรู หกเหลี่ยมน่าจะเบอร์ห้านะขันที่ตูดแล้วก็ชักแกนออกมานะครับผม เดี๋ยวทำให้ดู เทหัวทิ่มลงไปก่อนนะครับผม น้ำมัน น้ำมันเก่านะครับอันนี้ ไม่รู้ว่าหยิบประแจมาถูกตัวหรือเปล่านะฮะ เหลี่ยมนะครับใส่ไปในตูด ลองดูอาหารถูกตัวนะฮะ นี่ครับเบอร์เบอร์อะไรไม่รู้ ใหญ่พอสมควร แล้วก็เปิดได้เลยนะครับ อือฮึ เขาขันมาไม่ค่อยแข็งหรอกครับ มันก็ ถ้าบางร้านขันมาก็โคตรแน่นนะขันเอาตายเลยทีเดียว พอเรา อ่ะมันจะอยู่ท่านี้อยู่ข้างในนะฮะ ข้างในของโช้คก็จะมีนี่ครับ บุชล่างนะฮะอยู่ในนี้นี่นะครับ แล้วก็ วาล์วตัวในนะครับอยู่ลักษณะเงี้ยเทออกมาฟึ้งนี่อยู่ท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ดูกันชัดๆอีกครั้งนะครับว่าทำยังไงนะครับเปิดฝาบน ขันหกเหลี่ยมที่ล็อกอยู่ด้านล่างนะครับขันหกเหลี่ยมที่ล็อกอยู่ด้านล่างนี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้อยู่ในรู นะหกเหลี่ยมอยู่ในรู ขันออกมา เมื่อขันหกเหลี่ยมเสร็จแล้วชักแกนนะครับชักแกน รวบมันจะออกมาอย่างนี้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม นะ ข้างในก็จะประกอบด้วยสปริงเราเอาสปริงออกไปแล้วแล้วเนี่ย ดันตัวนี้ ขึ้นไปนะครับเราก็จะเห็น ข้างในนะครับ เมื่อถอดวาล์วออกเราจะเห็นแกนแบบนี้นะครับมีนี่โผล่มาอยู่ ทีนี้ผมได้ทำการวัดดูแล้วนะครับ ว่าผมต้องการความยาวของเดิมเท่าไหร่นะครับ ของเดิมเนี่ย ผมต้องการต่อจากเดิมลงมาสี่นิ้วนะครับก็อยู่ประมาณจานดิสเบรกนี่นะฮะ ประมาณนี้ เนี่ยแกนตัวนี้มันยาวเยอะอยู่ผมจะตัดลงไปอีกสี่นิ้ว เนี่ยครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ นะครับเพราะนั้นผมต้องตัดออกไป เนี่ยครับตัดนี่เลย แล้วก็เอาแกนตัวนี้มาใช้งานนะครับมันจะได้ความยาวพอดี ครับผม ก็ได้ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาแบบ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่เบี้ยว มากเกินไป ถามว่าเบี้ยวไหมมันก็เบี้ยวนะ แต่มันก็ไม่เบี้ยวมากเกินไป เพราะเรา นะ ค่อยๆตัดนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นงานที่ได้นะครับ ดูว่าดูจากสายตาเพื่อนๆแล้วกัน แค่ไม่แตกต่างนะ ถามว่าแตกต่างไหมก็แตกต่างนะครับ แต่ว่าดูด้วยตามันก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับ ทีนี้ ผมก็ได้แกนที่ผมต้องการแล้วนะครับ ผมก็ต้องสร้างเกลียว ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อจะล็อกกับฝานั่นเองนะ ฝา <coughs> พอเราได้ความสูงที่ต้องการนะครับ สปริงตัวนี้ สปริง ตัวนี้มันก็ยาวไปใช่ป่ะ เราก็จะตัดให้เสมอกับปลอกโช้คนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็จะทำเกลียว ตัวนี้ เพื่อที่จะ ขันล็อกเข้าไปนั่นเองนะครับ ตอนนี้ไม่มีเกลียวขันล็อกไม่ได้ไหมครับ เดี๋ยวจะทำเกลียวขึ้นมานั่นเองนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นทำยังไง หลังจากนั้น ผมก็จะตัดหูตัวนี้นะฮะ ตัดหูตัวนี้แล้วก็เจีย หรือไม่เพื่อนๆมีลงกลึงก็ จะทำตามก็ไปลงกลึงนะล้างทำความสะอาด แต่ผมจะ อ่า หยาบๆนะ ผมจะเจียออก เสร็จแล้วก็จะยิงทรายนะ คอนเซ็ปต์สียิงทรายเหมือนเดิม สีทองไม่รู้เหลือหรือเปล่า เดี๋ยวก็จะทำสียิงทรายเพื่อนๆดูนะ โอเค ประมาณนี้ ส่วนมันมีอยู่คลิปนึงที่ผมดูในช่อง YouTube นะ ที่เขาแนะนำตัดล่างนะ ของเขาจะตัดล่าง เขาตัดล่างเลย เสร็จแล้วเขาวัดเพื่อนๆว่าเขาทำไง เขาเอา เขาตัดตัดไปประมาณสามนิ้วเลย เขาเขาโหลดเนาะ ผมจะยก วิธีโหลดเตี้ยก็โหลดได้ ตัดบนแล้วทำเกลียวดีกว่านะ ข้างล่างอย่ายุ่งมันเลย ข้างล่างมีบ่ารับ วาล์วนะ แล้วก็ ดูข้างในจะมี ตัวยึดวาล์ว วาล์วตัวนี้ นะ โอ้ย สักครู่สักครู่สักครู่ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นภาพ ทำให้ละเอียดแล้วกัน ข้างในจะเป็นบ่าล็อกวาล์วตัวนี้นะ บ่าตัวนี้จะไปนั่ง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 ข้างในรูเนี่ย ข้างในไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ จะมีรูบ่าอยู่ ถ้าเราไปตัดออก มันก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้ถูกไหม ถามว่า เนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรล็อก นั่นเองนะครับ เนี่ยมันจะไม่มีอะไรล็อก สมมุตินะ สมมติ สมมติด้านนี้ตัดออกแล้วมันจะกลายเป็นอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีอะไรล็อก มันจะหลุดปุ๊บปุ๊บ เราต้องเชื่อม ไอ้น้องคนนั้นก็เชื่อม เชื่อม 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 เพื่อจะให้มีบ่ารองรับวาล์วตัวนี้นั่นเอง นะ แต่ว่าการเชื่อมเราไม่สามารถฟ้านแต่งรูได้ เพราะว่ามัน เอียง ถ้าเราเชื่อมเอียงมันก็จะเอียงนะ วาล์วจะขึ้นลงขึ้นลงเอียงแล้ววาล์วตัวนี้จะเสีย อ่า เหตุผลที่เขาไม่ทำกัน ทำมาทำได้ แต่มันไม่ดี เดี๋ยววาล์วตัวนี้เสีย เพราะมันจะเบียด มันจะขึ้นลงแบบเอียงๆ ทำให้ดู นะ แบบน้องคนนั้นทำมันก็ทำได้แต่มันก็บ้านๆเกินไปนะ ถ้าแนวเชื่อมตรงๆถ้าเป็นบ่าที่เราสร้างของเดิมมันอ่ะมันจะขึ้นลงตรงๆขึ้นลงตรงๆแต่ถ้าน้องไปเชื่อมบ่าตรงนี้ เพื่อกั้นไม่ให้วาล์วตัวนี้หลุดออกมาน่ะมันจะขึ้นเอียงๆเพราะรูเราเอียงถูกต้องไหม วาล์วตัวนี้จะเป็นรอยเพราะนั้นคงสภาพข้างล่างไว้ตัดบนดีกว่าแล้วก็ทำเกลียวนะจ๊ะนี่ นี่ มันจะมีบ่าล็อกอยู่เห็นไหม ไม่ให้วาล์วตัวนี้หลุดออกมา ไม่ให้หลุดออกมาแต่ถ้าเราเชื่อมแล้วอ่ะมันทำให้วาล์วตัวนี้ขึ้นลงเอียง นะจ๊ะแค่นั้นเองเดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆเพื่อนๆติดตามด้วยแล้วกันขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะโอเค จะทำสเต็ปต่อไปนะครับทำเกียร์ตัวบน ไอเชียมกลับมาแล้วเพื่อนๆ เย็ดโด วันนี้วันอาทิตย์ โรงกลึงปิดเชี่ยเราก็ทำเกลียวไม่ได้แต่ผมอยากใช้อ่ะผมอยากทำมาทำไงอ่ะเพื่อนๆนี่เอานี่แล้วกันเอาเป็นว่าเพราะว่า จริงๆถ้าทำเกลียวอ่ะมันก็คือเอาฝาตัวนี้ไปเทียบแล้วก็ให้เขาฝานทำเกลียวแล้วก็มาขันต่อได้เลยเนาะ แต่เนี่ยโรงกลึงปิด ผมเลยเอางี้แล้วกัน บ่าตัวเดิมเนี่ยที่ตัดทิ้งไปเนี่ยมันก็มีเกลียวใช่ป่ะ เราต่อเชื่อมแบบนี้เลยดีกว่าไหม นะ เพราะยังไงอ่ะเพื่อนๆมันจะไม่หลุดอยู่แล้ว เพราะผมคิดว่าน่าจะปลอดภัยเนื่องจากว่าแผงคอ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ พอรอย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 เชื่อม พอรอยเชื่อมเนี่ย เอาเป็นว่ารอยเชื่อมนี้แล้วกัน เราใส่เข้าไปนะ เราใส่เกินแนวเชื่อมอยู่แล้วเพื่อนๆไม่ต้องกลัวพัง อืมสมมติเป็นแบบนี้ แนวเชื่อมกับฝานี่อยู่ข้างบนนี่ เราไม่ต้องกลัวหักครับเพราะว่า อ่าแผงคอจะรัดตรงแนวเชื่อมพอดีเราจะเชื่อมให้มัน อ่าอยู่ในลักษณะที่ ต่อชนนะครับตบบ่าให้เรียบร้อยแข็งแรงแน่นอน แล้วทีเนี้ยเวลาใส่อะแผงคอมจะรัดแนวเชื่อมรับรองไม่มีหักโอเค ลงลงเกิงปิดมีปัญหาเราทำเองไหนๆของพังแล้วเพื่อนๆไม่ต้องกลัวพังหรอกโอเคเดี๋ยวผมจะเชื่อมเลยแล้วกัน โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เตรียมงานนะ เห็นไหมฮะ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่า นี่ครับบากร่องวีเรียบร้อยนะครับ ทั้ง ตัวที่เราจะมาต่อ แล้วก็ทั้งตัว แกนโชคหลักนะครับ ทีนี้พอเรา เจียตบบ่าเรียบร้อย มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ครับผม นี่ครับ เจียร่องวี ไม่เอ่ย เจียร่องวี ทีนี้เราก็เชื่อมเติมในแนวให้เต็ม ชิ้นงานก็จะแข็งแรงนะครับ แข็งแรงกว่าต่อชนธรรมดาแน่นอนครับผม ไม่ต้องกลัวหักนะครับผม เดี๋ยวก็จะทำการเชื่อมครับ นะ ครับก็หลังจากที่เรา แต้มไปนะครับ เราก็ต้อง มาเช็คกันนะครับว่า มันตรงกันหรือเปล่านะครับ โดยเอาใช้ชิ้นอ่านะครับเวอร์เนียหรือเหล็ก ไม้บรรทัดก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ ลักษณะถ้ามันเป็นเส้นตรงกันแบบนี้แสดงว่าตรงนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราทำการเชื่อมตลอดแนวได้เลยนะครับ เนี่ยครับติด ประมาณนี้ถือว่าได้นะครับ ถือว่าโอเค นะครับ ทั้งสองอันนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเชื่อมเลยนะครับผม
เชื่อมไฟแรงเลยนะครับจะได้ซึมลึกนะครับ
ก็มีอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเชื่อม ต่อเกลียวนั่นเองนะครับต่อเกลียวบนฟิง ต่อไปเราจะมีฝาปิดแล้วครับ จริงๆเราจะไปสร้างเกลียวใหม่แล้วลงกลึงปิดนะเราก็มีฝาปิดแล้วครับ นะ ตัดล่างเสียหายเยอะนะครับเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงอย่างที่ว่านะ เปลี่ยนรูน้ำมันตัดรูน้ำมันทิ้งเราตัดเยอะไงเราไม่ได้ตัดแค่เซนสองเซนเราตัดสี่สี่นิ้วเลยนะมันก็หายหมดเลยนะ ตัดบนนี้ฝ่าโอเค อ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองประกอบดูเล่นๆดีกว่าว่ามันจะอยู่สภาพยังไงท่าไหนนะฮะ ลองประกอบดู อืมอันนี้ดีฝ่า ใส่ไว้เลย ไม่ต้องใส่ซีล อ่ะ ประมาณนี้ใส่ใส่ใส่สปริงหน่อย เมื่อกี้ติดขี้ เราไม่ต้องใส่ซีล ถอดซีลออก เหี้ยร้อน อ่าประมาณนี้ใส่สปริง แล้วตัดสปริงออกด้วยนะ สปริงเห็นไหมเนี่ยที่ที่เราตัดออกไป ประมาณนี้หายไป สปริงตัดยังไงตัดเสมอแกนนะฮะ เสมอแกน เวลาเติมมันก็กดลงแล้วเติมมันให้ล้นแล้วกดลงไปปิดใช้ได้นะ ตัดเสมอแกนนะจ๊ะสปริง ตัดเลยดีกว่าไหม ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ้าว นี่จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ตัดเสร็จแล้ว นะ กรอกเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ ขันตูดนะ หกเหลี่ยมขันตูด ล็อก อ่า ล็อกเสร็จ เติมมันจะ ใส่ฝา อุทธรณ์จริงๆ จริงๆเขาไม่ทำกันหรอกนะ เขาเบิกของใหม่ๆสวยๆใส่ อันนี้แม่ง ทำเล่น คิดไปเรื่อย ทำเล่น ทำเล่นแต่ใช้จริง นะ อืม นี่ อ่ะ ประมาณนี้ ดู อืม เดี๋ยวใส่น้ำมันเข้าไปก็โอเคแล้ว เนี่ยระยะยุบอยู่แค่นี้ นะ แล้วเราลองไปดูจากของเดิมแม่ง ยาวๆอ่ะ นี่เราตัดออก เหลือสั้นแล้ว ถ้าเรามาใส่ เอ็กซ์ วัน จะเป็นยังไง นี่ ของเขา เอ็กซ์ วัน อยู่ประมาณนี้นะ เอ๊ะ ตามที่คุยกันแล้วตอนที่แรกไหมนะนะ เราต้องการความยาว สี่ นิ้ว นี่